วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะครับ รุ่นนี้เป็นปี สองพันสิบหก ตัวท็อปในรุ่นเลยก็ว่าได้ ท็อปกว่านี้ก็ไม่รู้แล้ว ท็อปกว่านี้อาจจะเป็นที่พวกเออมีพวกระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโฉม สองพันสิบหก นะครับ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผม ไฟ daylight ก็คือยังไม่เต็มโคมนะครับ ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม พร้อมกับป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับ สีได้ค่อนข้างเดิมนะครับผมได้เป็นสีขาวมุกนะครับ อ่า แล้วก็ด้านเรื่องเรื่องล้อแม็กนะครับผมอันนี้จะเป็นล้อแม็กของ สองพันยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด เดิมศูนย์นะครับ ส่วนยางส่วนยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผมเป็นยางใหม่ปี ยี่สิบสาม เปลี่ยนให้ทั้งหมด สี่เส้นด้วยกันนะครับมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกพร้อมกับโลโก้ Hi-Lander นะครับมือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับผมมาพร้อมกับคิ้วกันสาดแล้วก็บันไดข้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็แวะดูข้างในกันไปเลยก็แล้วกันนะครับผม และที่สำคัญนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ราคาแบบโดนใจสุดๆก็เรื่องออปชั่นดีไซน์นะครับผมก็ไม่ได้แบบหวือหวามาก เพราะว่ายังเป็นโฉมที่ว่าเอ่อยังไม่ใช่แบบเปลี่ยน gen ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ในเรื่องออปชั่นในเราจะไปอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนเรื่องเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะคนนั่งจะปรับธรรมดาอ่าแต่ว่าถ้าเป็นเบาะคนขับเนี่ยก็คือจะปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับ เบาะหนังรอบคันในนี้เบาะนี่คือทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะเดิมทีที่มาเนี่ยมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแวะดูล้อด้านนี้กันนะครับผมยางใหม่สี่เส้นนะครับ ช่วงล่างนี่เดิมๆสวยๆครับผมก็ไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับอ่ะมาดูกันต่อแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง Mac Liner นะครับอันนี้ของเดิมศูนย์ D-Max เลยนะครับมีให้เรียบร้อยอ่าด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมเลยนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Z Prestige นั่นเองมาพร้อมกับกันชนท้ายพร้อมใช้งานนะมาดูด้านนี้กันต่อ ด้านนี้ก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันมุมแบบมุมกว้างๆบ้างนะครับรถทรงเดิมๆเลยนะครับก็จะมีในส่วนเรื่องเปลี่ยนล้อแม็กอย่างเดียวแต่ว่าเป็นล้อแม็กแท้ศูนย์นะครับผมเป็นล้อแม็กของโฉม สองพันยี่สิบ นะครับตัวยกสูงแล้วก็ในส่วนของเรื่องตรงมือเปิดนะครับจะมีตัวเปิดล็อกปิดล็อกในตัวเพราะว่าเป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับอ่าพอดีรีโมทอยู่ข้างในกดแล้วมันก็จะร้องแบบนี้กุญแจนะครับผมจะได้เป็นดอกรีโมทแบบนี้มาหนึ่งดอกนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าตามที่แจ้ง อ่าแล้วก็จะมีส่งเรื่องกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างนี่คือจะปรับแล้วก็ พับไฟฟ้าด้วยนะครับผมโฉมนี้ก็คือต้องเป็นตัว Z Prestige นะครับถึงจะได้พับไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นตัวดับรถอัตโนมัตินะครับพวงมาลัย multifunction พร้อมกับถุงลมนิรภัย นั่นเองพวงมาลัยก็คือเอาไปหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับผมปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านนี้ อ่าคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นโล อ่าแล้วก็มีตัวแบบดับรถอัตโนมัติแล้วก็ในส่วนของเรื่องจอเครื่องเล่นนะครับ จอเดิมศูนย์เนี่ยก็เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับผม มาเปลี่ยนเป็นจอ Android เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆให้เล่นมากมายนะครับผมมี Google Chrome มี Map นะครับ มี YouTube นะ Play Store มีนะครับ เน็ตอาจจะช้านิดนึง <laughs> นะครับเพราะว่าเราเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่งมานะครับแต่ก็ใช้งานได้ ปกติ นะครับ อ่าแล้วก็ทางด้านนี้นะครับคุณลูกค้าก็จะมีในส่วน ของเรื่องที่ว่าเสียบสายอะไรพวกนี้นะครับจะอยู่ในเกะด้านนี้ อ่า เกะล่างเกะบนเกะด้านข้างนะครับแล้วก็ที่บังแดดที่บังแดดนะจะมีกระจกสองหน้าฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งคนขับยังไม่มีนะครับก็มีไฟหัวเก๋งแล้วก็โดยรวมเนี่ยฝ้าเพดานก็คือสะอาดนะครับก็จะมีมีเหลือรอยเจิมจางๆนะครับเล็กๆน้อยๆอันนี้ถ้าคุณลูกค้าแบบสปาบ่อยๆรอยอาจจะจางหายไปหรือว่าท่านใดที่ศรัทธาที่ไหนอาจจะไปเจิมทับก็เป็นได้นะครับโดยรวมก็โอเคนะครับผมในส่วนเรื่องเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ นะครับใช้งานแบบง่ายๆเลย อ่าปรับได้หลายทิศทางนะครับ อ่าปรับให้สูงให้ต่ำนะครับ ถอยหน้าถอยหลัง ใช้งานได้ปกติ อ่ะก็สำหรับภายในก็คงมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันต่อได้เลยครับผม ดับรถก็ดับง่ายๆก็ปรากฏปุ่มสตาร์ท เท่านี้เองนะครับ โฉมนี้ราคาแบบนี้ถือว่าไม่แพงแล้วนะครับคุณลูกค้าถือว่าถูกสุดๆแล้ว อ่ามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับก็จะมีส่งเรื่องเบรก เอ บี เอส นะครับมีให้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เดิมๆเลยนะครับไม่มีการปรับแต่งใดๆมาเลย รถก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านหญิงท่านชายนะครับผมขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดแนะนำเลยนะครับผมเรื่องเกียร์ออโต้ในยุคนี้นะครับ ขับสบาย และในส่วนของเรื่องการรับประกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับเรามีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนดส่วนเรื่องแอร์ไฟแบตเตอรี่นะครับผมช่วงล่างอะไหล่ต่างๆนะครับเรามีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนดนะครับผมรวมไปถึงเรื่องยางที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ก็มีรับประกันเรื่องยางให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเรามาเปิดราคากันเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้คุณลูกค้าไม่ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับจะเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็สนใจติดต่อเข้ามาได้ตลอดที่ KRsmartCar ครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมา พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ